มีเหตุ4ประการที่ สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทำไม่ได้ 1. ไม่สามารถแก้ไขวิบากกรรมของใครได้ ใครทำกรรมเช่นใดต้องรับผลของกรรมนั้น 2. ปัญญาไม่สามารถให้กันได้ ทุกคนต้องฝึกฝนด้วยตนเอง 3. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อทางภาษาได้ ต้องประพฤติปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้นจึงจะสามารถพิสูจน์ได้ 4. คนที่ไม่มีวาสนากับพระองค์ ก็ไม่สามารถที่จะโปรดเขาได้ เปรียบได้เหมือนกับฝนตกทั่วท้องฟ้า ก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับต้นหญ้าที่ไร้ราก เช่นเดียวกับพระธรรมของพระองค์แม้จะกว้างใหญ่ไพศาล ก็ ไม่อาจจะโปรดกับคนที่ไร้วาสนาต่อกันได้